สำหรับสภาพัฒนาการเมืองหรือที่เรียกว่าสพมนะครับก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะครับในส่วนที่สามเรียกว่าด้านนโยบายด้านการบริหารราชการแผ่นดินในเรื่องส่วนที่สามในนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐด้านบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยก็มีอยู่มาตราหนึ่งในรัฐธรรมนูญที่เรียกว่ามาตราเจ็ดสิบแปดบอกว่ารัฐต้องดำเนินการตามแนวนโยบายด้านการบริหารราชการแผ่นดินโดยในวงเล็บเจ็ดเนี่ยเขียนว่า ต้องจัดให้มีแผนพัฒนาการเมือง รวมทั้งให้มีสภาพัฒนาการเมืองนะครับที่มีความอิสระเพื่อติดตามสอดส่องให้มีการปฏิบัติตามแผนพัฒนาการเมืองดังกล่าวอย่างเคร่งครัดด้วยจัดตั้งไปทำไม อันดับที่หนึ่งนะครับมีแค่สามข้อเองข้อหนึ่งบอกว่าเพื่อพัฒนาการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันที่สองเพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหมดอันที่สามเพื่อให้ประชาชนมีความเข้มแข็งทางการเมืองทีนี้อำนาจหน้าที่ สภาพัฒนาการเมืองหรือมีหน้าที่อะไรนะครับอันที่หนึ่งก็ในการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ที่สอง ส่งเสริม วัฒนธรรมทางการเมืองประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมอันที่สามให้ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของผู้นำและนักการเมือง อันที่สี่ธรรมาภิบาลทางการเมืองการบริหารพัฒนาให้ประชาชนมีความเข้มแข็งทางการเมือง อันนี้เรื่องของการทำข้อบัญญัติชุมชนเรื่องของจังหวัดจัดการตนเองเหล่านี้เป็นที่มานะครับเป็น เรื่องของการสร้างว่าชุมชนเข้มแข็ง ปัจจัยที่ส่งเสริมให้ชุมชนจัดการตนเองไปสู่ความเข้มแข็งในระดับจังหวัดจัดการตนเองนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของปัญหา แต่ทีนี้เมื่อมีปัญหาเนี่ยมันก็ยังยังไม่เสร็จกระบวน นะครับเมื่อมีปัญหาก็ต้องคิดหาทางแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นที่มาของปัจจัยส่งเสริมนะครับอีกอันหนึ่งที่จะเป็นปัจจัยส่งเสริมว่า จัดการตนเองก็คือความพร้อมของชุมชนเองดังนั้นก็ภูมิใจกับที่นี่นะครับว่าที่นี่มีความพร้อมได้รับการคัดเลือกเป็นต้นแบบเป็นสิบแห่งแรกที่ถูกกำหนดไว้ นี้องค์ประกอบของข้อบัญญัติชุมชนเนี่ย มันก็มีอยู่สามองค์ประกอบนะครับองค์ประกอบแรกก็ต้องมีข้อมูล ข้อมูลก็จะมีหนึ่งข้อมูลทั่วไปนะครับสภาพพื้นที่ จำนวนผู้อยู่อาศัยประชากรนะครับ สถานที่สำคัญจุดเด่นต่างๆสองมีส่วนของเนื้อหานะครับเนื้อหา เนื้อหาก็จะแบ่งหมวดนะครับว่าเนื้อหาด้านสังคมที่นี่เป็นอย่างไร เด็กสตรีคนชราผู้พิการผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุความเป็นอยู่เป็นอย่างไรนะครับ สองข้อมูลด้านเศรษฐกิจ การทำมาหากินการประกอบอาชีพคนส่วนใหญ่ คนส่วนน้อยรายได้ส่วนใหญ่มาจากไหนภาวะหนี้สินแนวทางแก้ไขปัญหาหนี้สินนะครับด้านเศรษฐกิจด้านการเมืองนะครับด้านการเมืองคือการด้านการใช้สิทธิ์นะครับเราเลือกตัวแทนไปแล้วเราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะติดตามการดำเนินงาน ให้ข้อมูลเพื่อไปดำเนินงานนะครับว่าเราเดือดร้อนอะไรให้เขาทำแทน สังคมเศรษฐกิจการเมืองวัฒนธรรมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ก็เป็นเนื้อหา นอกจากเนื้อหาข้อมูลทั่วไปนะครับ เนื้อหาสังคมเศรษฐกิจการเมืองวัฒนธรรมทรัพยากรแล้ว ก็ควรจะมีบทเฉพาะการบางอย่างนะครับว่า อันไหนควรทำก่อนทำหลัง หรือว่าในช่วงต้นเนี่ยใครเป็นคนขึ้นรูปก่อน เหล่านี้เป็นต้นก็เกี่ยวกับคนกับงานเป็นหลักนะครับ ว่าบทเฉพาะการจะเอายังไงนะครับ
คำว่าป่าชุมชนนะครับ เฮาทำประโยชน์ร่วมกัน นี่คือภายในตำบลเท่านี้
เรื่องของป่าก็คือห้ามตัดไม้ทำลายป่า ห้ามเผาป่า ห้ามตัดไม้ทำลายป่า ห้ามล่าสัตว์ในป่าสงวน ถ้าพบเห็นฝ่าฝืนมีโทษจังไดคะ ถ้าเห็นคนเผาป่าพี่น้องสิปรับไหมจังได เสือสีม่วงเพิ่นเสนอว่า เผาป่าครั้งละ สองพัน บาท เฉพาะเผาป่านะอ่ะใครเห็นดีด้วยกับ สองพัน เอาขีดห้าพันทิ้งเลย การตัดไม้ล่ะคะบัดนี้ เอาเรื่องตัดไม้เด้อบัดนี้เด้อ อันนี้เฉพาะเผาป่าเดี๋ยวฟังก่อน อ่ะเว้าเรื่องตัดไม้ทำลายป่าเด้อบัดนี้ พบเห็นปรับจังไหนตัดไม้ทำลายป่า
ผมเสนอต้นละ ห้าร้อยครับ เจ้าบักต้นหนึ่งห้าร้อยอยู่แต่ว่ามันลงไปทับต้นน้อยๆนับเอาครับ มันเป็นเท่าไหร่
คันไปบักต้นใหญ่ๆเด็กคือยังต้นสักต้นยางนาสิ
ครับบึ้มลงไปใส่ต้นน้อยกันนับต้นน้อยเข้าไปเลยครับ สมมติว่าร้อยต้นครับ
ต้นละ วาย
ครับผมนั่นแหละ
หญ้าอยู่ข้างล่างสิบ่ฮอดแสนพุ่น
ครับผมเคยได้ยินเขาบอกจังซี่แหละครับ ตัวนี้นะคำว่า ตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยต้นละห้าร้อยแม่นอยู่ครับ ต้นใหญ่บัดลงไปทับต้นน้อยเขานับน้ำเหมือนได้ครับ
ต้นละบ่เกียงว่าต้นละชาสวกคาแขน
ครับผม
อ่า
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็
ภาพบังคับค่ะ
อนุรักษ์สัตว์ป่า อย่างเช่นไข่มดแดงนี่เป็นอาหาร
ลงสภาพบังคับด้วยค่ะ สมมติว่าเราเห็นคนที่ไปใส่แป้งกับสารเคมีกับมดแดงเราเห็นเนี่ยเราควรลงโทษเพิ่นบ่
ตักเตือนแล้วก็ถ้าทำซ้ำอีกก็จะมีการปรับนะ
ครั้งละห้าร้อย
ผมเสนอนี่คันเห็นใต้ไฟจักรจันทร์นี่ ดำเนินคดีเลยครับ จับเลย จับแล้วก็ปรับน้ำก็ยึดของกลางเฮาสามารถหยังกะยาเฮา จักรจันทร์
ท่านรองท่านเสนอว่าห้ามใช้ไฟล่อจับจักรจั่นโทษฝ่าฝืนก็คือ ยึดอุปกรณ์แล้วก็ของกลาง อันท่านเสนอว่าปรับ สองพัน บาทต่อหนึ่งครั้ง ห้ามหาหน่อไม้ในช่วงเดือนเจ็ด ถ้าถ้าจับได้เด้พี่น้อง
ปรับครั้งละห้าร้อยบาท ต่อครั้ง
หนึ่งกรกฎาคมสิงหาถึงสามสิบกันยาของทุกปี แต่ให้หากินได้ไม่เกินสามกิโล เดี๋ยวนะของกลางคันคันเห็นนี่ยึดบ่ของกลาง
ครับต่อต่อต่อมาด้านประเพณีและวัฒนธรรม
ท่านรองคะ
ด้าน ประเพณีและวัฒนธรรมยังเป็นงานบุญแม่นบ่ล่ะบ่ให้กินเหล้ากินยาใน วัดในว่า
หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดนา ห้องยามฟ้าห้องมวนมวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาตีนกับแก่ถูกฝนแลเขียวตระการ
แล้วมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับเนาะ แปลว่าเป็นอย่างเอาได้กฎระเบียบแล้ว ฎีกานี้เรียกว่ากฎระเบียบข้อบังคับตำบลหนองบัว คือว่าคงสมบูรณ์เนาะครับเนาะ แล้ว ถึงเวลา ช่วงสุดท้าย ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านและก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรท่านอาจารย์ทุกท่านที่มาช่วย เปิดประชุม และก็มาช่วยวางกติกาอย่างต่างๆของสภาองค์กรชุมชนตำบลหนองบัวในวันนี้นะครับเนาะ ข้าพเจ้าชน ขอปิดการประชุม เพียงเท่านี้นะครับเนาะขอขอบคุณครับ